สวัสดีค่ะทุกคน Dezpax พามาแนะนำ Eco Packaging ศูนย์รวมบรรจุภัณฑ์รักโลกนี้
วัน
Dezpax พามาแนะนำบรรจุภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมหมวดหมู่สีคราฟกันค่ะ เริ่มกันที่ชิ้นแรกเลยค่ะ กล่องอาหาร Eco หกร้อยมิลลิลิตร สีคราฟสะอาดปลอดภัยสามารถสัมผัสอาหารได้โดยตรง สามารถสกรีนโลโก้ได้ด้วยนะคะ การใช้งานเปิดปิดก็ง่ายเหมาะสำหรับ Delivery มากๆเลยค่ะ ไปต่อกันด้วยกล่องอาหารกระดาษสีคราฟฝาขาดวันนี้เรานำมาด้วยกันถึง สอง ขนาดค่ะ ขนาดแรกค่ะเป็นขนาด ยี่สิบหก ออนซ์ จุดเด่นของกล่องชนิดนี้นะคะ คือการใช้งานแบบฝาขัดค่ะ เพิ่มลูกเล่นให้กับสินค้า ต่อมาเป็นรุ่นเดียวกันค่ะ แต่มีไซส์ที่ใหญ่ขึ้นเป็นไซส์ สี่สิบ ออนซ์ ถาดวางแก้วแบบรักสิ่งแวดล้อมเราก็มีเหมือนกัน บรรจุภัณฑ์ชิ้นนี้มีชื่อว่าถาดวางแก้ว สอง ช่องสีขาว การประกอบก็ง่ายใช้งานสะดวก หมวดหมู่ถ้วยซุปกันบ้างค่ะ ชิ้นแรกมีชื่อว่าถ้วยซุปกระดาษ Eco พร้อมฝากระดาษขนาด สี่ ออนซ์สีขาว ขนาดใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยก็จะเป็นถ้วยซุปกระดาษ Eco พร้อมฝากระดาษขนาด สิบสอง ออนซ์สีขาว อี พี ต่อไปเราจะพามาแนะนำบรรจุภัณฑ์รักโลกสีขาว Dezpax เรามีบรรจุภัณฑ์รักโลกอื่นๆอีกมากมาย เช็คราคาได้ที่ dezpax dot com แหล่งรวมแพคเกจจิ้งที่ครบวงจรที่สุดในประเทศไทย